ครับพี่น้อง ก็มาฮอดหมายแล้วเนาะก็ มื้อนั้นก็ขาดพี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่นึงขาด มื้อนี้ก็มาก็ยามก็ขาดอีกพี่น้องนี่ นี่จนมุนไปเลยนี่เนาะใส่ไว้นี่ว่านนี่มายามบ่ได้ทึก เบิ่งมันกัดหญ้านี่ ขาดไปเลย นี่ลักกะ กัดลัก บ่วงก็ขาดเลยพี่น้องเอ้ย แนะนำในเด้อเฮ็ดแนวเดียวมันจังสิบ่ขาด เลือดในเบอร์สิบสาม โอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียดาย มันทึกบ่แม่นบ่ทึกมันทึกแล้วมันขาด เพราะว่าบ่ได้มายามกลางคืนนะพี่น้อง มีแต่มายามตอนเช้า นี่มันหูมันหนูตัวบ่ได้น้อยหนูพุก พี่น้องเอ้ย โคตรขี้ลัก อ่า บ่วงหลายมันก็ทึกอยู่แต่ว่ามันขาด จักสิเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย บ่วงนี่บ่ทึกนะ นี่ก็บ่ทึก นี่ก็บ่ทึกพี่น้อง นี่ เสียดายเลยพี่น้องเอ้ยขาดอีกแล้ว นี่แปลวทางมันออกมา ใส่มันในนี้ บ่ผ่าน นี่ก็บ่ผ่าน เสียดายพี่น้องเอ้ยเสียดายเสียดาย นี่ก็บ่ผ่าน เมื่อวานนี้ด่างนี้วาน วานนี้ด่างนี้ ถึกเลยลูด หนูไม่ได้น้อยพี่น้องเอ้ยพุก มันก็บ่ผ่าน บ่วงอยู่นี่เกือบ ประมาณสี่สิบนี่พี่น้อง นี่ก็บ่ผ่านทาง โอ้พี่น้องเอ้ยเสียดายโคตรเสียดายเลย นี่ก็บ่มีแม่นบ่ รักขนาดพี่น้องเอ้ย กินมันสิเบิดเลยพี่น้องเอ้ย วานนี้อยู่ในนี่วานนี่ เอาหญ้าลงมาปกหูเมียนเลย มันเทกบวงตัวนั้น อืม กอดออกมาแล้ว มื้อนั้นได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยแต่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่ก็บ่ผ่านนะพี่น้อง มื้อนั้นถืออย่างนี้นี่หญ้าจนตายเบิดนี่ นี่ หญ้ามุนเบิด ลักกะกัดขาด บ่วงกะขาด นี่บ่วงนี่ขาด ทั้งลักทั้งบ่วงขาดคือมื้อนี้เลยมื้อนี้ก็ขาด นี่หู โอ้แม่นหูน้อยๆพี่น้องเอ้ย หูพุก ตัวบักใหญ่ นี่ก็มื้อนั้นก็ถือก็รูดนั่นนี่นะ จักเสียอะไรพี่น้องเอ้ยแนะนำมาได้เด้อ เฮ็ดบ่วงลุ้นลุ้นดีดเอาบ่พี่น้อง อันนี้ก็บ่ผ่าน มันสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยมันนี่มันกิน มื้อนั้นก็ถือเดี๋ยวนี้ก็ขาดมื้อนั้นก็ นี่นะ โอ้ยพี่น้องโคตรเสียดายเลย นี่ อ๋อหมุนไปเลยนี่ บ่วงขาด มายามคืนนี้ได้เมื่อคืนคันยามคืน โอ้ บ่วงนี่ติดคอไปเลยบ่วงนี่ แนะนำเลยพี่น้องว่าเอาลวด เบอร์ใดเบอร์ใดเนาะมันจังดีเนาะมันจังบ่ขาด หรือว่าเฮ็ดบ่วงรุ่นใดอะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามว่าสิเอาหนูในนี้อันในดอนนี้เอาแนวใดเนาะพี่น้อง